นี่คือธูปนะฮะธูปที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชม เป็นไม้ฮวงหัวลี่ผสมกับไม้กฤษณานะครับ ไม้หอมกฤษณาเป็นตัวผสมกันเลยท่านผู้ชม นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ราคาแพงนะนี่เป็นพันบาทเลยนะฮะนี่มูลค่าเป็น 1,000 บาทเลยนะท่านผู้ชมทำจากผงของแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับ บวกกับไม้กฤษณานะฮะเขาจะปนกันทั้งสองอย่างเนี่ยแล้วออกมานี่กลิ่นมันจะหอมกว่าที่ทำจากไม้กฤษณา100%นะครับกลิ่นหอมกว่าทนทานกว่า แล้วก็เป็นไม้มงคลสำหรับคนเวียดนามนะครับท่านผู้ชม คนเวียดนามคนจีนเนี่ยเขาจะชอบมากหงมู่ไทยแลนด์เราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเราก็ต้องมาดูนะครับว่า มันสามารถไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะฮะทำแบบนี้ได้นี่ก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมหาศาลให้เกษตรกรไทย โครงการ1ไร่1ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ แล้วก็ส่งมาขายยังประเทศเวียดนามยังประเทศจีนทำโครงการนี้ร่วมกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับใครต้องการเข้าร่วมโครงการติดต่อมาได้นะฮะ